วันที่ 3 พฤษภาคม 2566 แหล่งข่าวจากกระทรวงพลังงาน เปิดเผยว่าการประชุมคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน หรือกกพ.ในวันนี้เป็นการประชุมบอร์ดตามวาระปกติ แต่ครั้งนี้มีวาระที่ต้องจับตามองเป็นพิเศษ โดยเฉพาะวาระที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือกฟผ.เสนอบอร์ดกกพ.ให้ใบอนุญาตบริษัทแห่งหนึ่งที่สร้างโซลาร์ฟาร์มตั้งแต่ปี 2552 เกือบ 1 เมกะวัตต์ มีราคารับซื้อสูงถึงหน่วยละ 11 บาท 80 สตางค์แบ่งเป็นราคารับซื้อไฟฟ้าเป็นอัตราส่วนเพิ่ม ราคารับซื้อไฟฟ้า adder หน่วยละ 8 บาท รวมค่าไฟฟ้าขายส่งอีกหน่วยละ 3 บาท 80 สตางค์เป็นเวลา 10 ปีค่ะ ซึ่งถือว่านี่เป็นราคาที่สูงมากเมื่อเทียบกับสถานการณ์ปัจจุบัน ดังนั้นหากอนุมัติจะทำให้ต้นทุนค่าไฟสูงมาก ในช่วงที่ประชาชนร้องเรียนเรื่องค่าไฟแพงอย่างหนัก ส่วนสาเหตุเกิดจากข้อพิพาทระหว่างกฟผ.กับเอกชนรายหนึ่ง หลังจากกฟผ.ได้ลงนามสัญญาซื้อไฟฟ้าโครงการส่งเสริมการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน adder 8 บาท เป็นระยะเวลา 10 ปี แบ่งเป็นสัญญา 5 ปี ต่อสัญญาอัตโนมัติอีก 5 ปี ซึ่งเอกชนรายนี้ต้องขายไฟให้กับกฟผ.ในปี 2553 แต่เมื่อใกล้ครบกำหนดก็ยังไม่ได้ก่อสร้างกฟผ.จึงมีหนังสือแจ้งเตือนให้เร่งสร้างเมื่อครบกำหนดไม่ได้ดำเนินการใดๆ จากนั้นปี 2555 กฟผ.ได้ยกเลิกสัญญาจนกระทั่งปี 2560 เอกชนรายนี้ได้ยื่นฟ้องต่ออนุญาโตตุลาการว่ากฟผ.นั้นแจ้งยกเลิกสัญญามิชอบ เพราะส่งหนังสือแจ้งยกเลิกสัญญาไปยังบุคคลที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทตามที่ระบุในสัญญายกเลิกค่ะ ต่อมาในปี 2562 อนุญาโตตุลาการได้วินิจฉัยให้กฟผ.ต้องรับซื้อไฟฟ้าจากเอกชนรายนี้เพราะยกเลิกสัญญามิชอบ แต่อนุญาโตตุลาการให้กฟผ.รับซื้อไฟฟ้าราคาเดียวกับรายอื่นที่ขายให้กฟผ.ในปี 2562 คือราคาขายส่งหน่วยละ 3 บาท 80 สตางค์ ราคา RE 2 บาท 16 สตางค์ ประเด็นนี้ทำให้บอร์ดกกพ.ตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดกฟผ.จึงไม่ต่อสู้ทั้งที่คดีขาดอายุความข้อกฎหมายอื่นๆอาทิกำหนดเวลาแก้ไข 15 วันหรือ 30 วัน แต่กฟผ.กลับยืดให้ถึง 12 เดือนทำให้เอกชนติดตั้งโซลาร์ฟาร์มทันเวลาค่ะ